ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะเรียกสั้นๆว่า SET ค่ะ ย่อมาจากคำว่า Stock Exchange of Thailand ซึ่งชื่อนี้นะคะยังเป็นชื่อเรียกดัชนีราคาหลักทรัพย์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ได้มีการกำหนดราคาดัชนีหลักทรัพย์ขึ้นมาอีกหลายดัชนีด้วยกัน แล้วดัชนีหลักทรัพย์นี้คืออะไรเราไปดูคำตอบกันค่ะ ดัชนีราคาหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่า SET Index คือดัชนีที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหลักทรัพย์ทั้งหมด โดยคำนวณจากหุ้นสามัญจดทะเบียนทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมถึงหน่วยลงทุนของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ดัชนีราคาหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ MAI หรือว่า MAI Index คือดัชนีราคาหลักทรัพย์ที่คำนวณโดยใช้หุ้นสามัญจดทะเบียนทุกหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งจะเป็นดัชนีที่แสดงถึงระดับราคาโดยเฉลี่ยของหุ้นสามัญทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์ MAI ณ วันปัจจุบันเมื่อเทียบกับวันฐาน ดัชนีเซ็ต50 คือดัชนีสะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น 50 ตัวแรก ที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงที่สุด เป็นกลุ่มธุรกิจแนวหน้าที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงที่สุด ดัชนีเซ็ต100 คือดัชนีสะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น 100 ตัวแรก ที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงที่สุด มีสภาพคล่องสูง ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่และกลางที่เติบโตสูง ดัชนี S-SET คือดัชนีราคาหุ้นที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นสามัญ ซึ่งอยู่นอกเหนือดัชนีเซ็ต50และเซ็ต100 ที่มีอยู่เดิม เป็นหุ้นสามัญที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายสม่ำเสมอ ดัชนีเซ็ต CLMV เป็นดัชนีที่สะท้อนการเคลื่อนไหวของราคาของกลุ่มหลักทรัพย์ ของบริษัทที่มีรายได้จากประเทศในกลุ่มของ CLMV หรือกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม อย่างน้อย10%ของรายได้รวมของบริษัท หรือมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาท และมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Capitalization ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาท ดัชนี Set High Dividends 30 Index หรือ Set HD เป็นดัชนีที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของราคากลุ่มหลักทรัพย์ ที่มีมูลค่าตามราคาตลาดสูง มีสภาพคล่องสูงอย่างสม่ำเสมอ และมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลสูงและต่อเนื่อง ดัชนี Set ESG เป็นดัชนีที่สะท้อนการเคลื่อนไหวราคาของกลุ่มหลักทรัพย์ ของบริษัทที่มีการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งพิจารณาปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล หรือ ESG ของบริษัท ในการตัดสินใจลงทุนควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินของบริษัท ดัชนี Set Wellbeing Index หรือ Set WB เป็นดัชนีที่สะท้อนการเคลื่อนไหวของกลุ่มหลักทรัพย์ 30 หลักทรัพย์ ใน 7 หมวดธุรกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย หมวดธุรกิจการเกษตร หมวดธุรกิจพาณิชย์ หมวดธุรกิจแฟชั่น หมวดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม หมวดธุรกิจการแพทย์ หมวดธุรกิจการท่องเที่ยวและสันทนาการ รวมถึงหมวดธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ที่มีศักยภาพในการแข่งขัน และผู้ลงทุนต่างชาติให้ความสนใจด้วย ดัชนีราคาหลักทรัพย์นะคะของกลุ่มต่างๆ ที่ตลาดหลักทรัพย์นั้นได้มีการจัดทำขึ้นค่ะ ก็เป็นการสะท้อนนะคะเรื่องของความเคลื่อนไหวราคาของกลุ่มบริษัทต่างๆ ที่มีความแตกต่างกันค่ะ ซึ่งเรียกว่านี่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนในการเลือกตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนในหุ้นปันผลที่มีศักยภาพสูงค่ะ เราสามารถเลือกลงทุนโดยคำนวณจาก Set HD ก็ได้ ซึ่งถือว่านี่น่าจะเป็นประโยชน์ และสามารถนำมาปรับใช้ในการลงทุนของนักลงทุนแต่ละบุคคลได้ด้วยค่ะ